วันนี้มาดูไมค์หลักร้อยกับหลักพันนะครับ เสียงแตกต่างกันมากแค่ไหน ผมจะ test ให้คุณดูนะครับ3ตัวนี้นะครับ3อันนี้คือหลักพัน อันนี้คือหลักร้อย อันนี้ไร้สายนะครับ อันนี้คือหลักร้อยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มีสายยาว 6 เมตรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ไมค์ที่ราคาหลักพัน นั่นก็คือ ไมค์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ลองตัวนี้ก่อนนะครับ แต่เวลาถอด test อย่างเงี้ย ถอดทดลองอย่างเงี้ย ถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เสียงคำพูดเราไม่ตรงกับปากนะครับ นะ ถ้าเราถอดเข้าถอดออกนะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร อันนี้ test ให้ดูนะครับ ทีนี้ผมจะถอยให้คุณดูนะครับ การรับสัญญาณของไมค์ตัวนี้นะครับ ว่าไกลแค่ไหนนะครับ ผมจะถอยเข้าไปในบ้านเลยนะครับ วินต้น TikTok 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 อ่ะสุดแล้วนะครับ วินต้น TikTok วินต้น TikTok สุดแล้วนะครับ <laughs> จริงๆแล้วผมเพิ่งตื่นนะครับ ยังงัวเงียงัวเงียอยู่นะ อ่ะ อันนี้นะครับเป็นตัวส่ง2ตัว อันนี้เอาง่ายๆมีไมค์2ตัวนะครับเห็นปะ มีไมค์2ตัวใช้สำหรับสัมภาษณ์ได้ แล้วก็เหมาะมากสำหรับสัมภาษณ์และก็ทำหนังสั้น ผมใช้ไมค์ตัวนี้นะครับทำหนังสั้นเนี่ย โอ้โหโตอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะ ช่องเติบโตอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ คลิปส่วนใหญ่ที่ทำลงไปส่วนใหญ่หลักแสนแล้วก็ไปถึงหลักล้านนะครับหนังสั้นนะครับ คนชอบดูมากเลยนะ <coughs> อ่ะ อันต่อไปนะครับ ขอถอดตัวนี้ออกก่อนนะ อันต่อไปขอปิดไมค์ก่อนแล้วกันนะครับ ถอดไมค์ก่อน อ่ะตอนนี้ก็คือถอดไมค์แล้วนะคอยดูนะปากมันจะไม่ตรงกับคำพูดนะถอดเข้าถอดออกตัวนี้นะครับเวลาเราถอดเข้าถอดออกมันจะไม่ตรงกันนะ อันนี้คือไม่ได้ใช้ไมค์นะครับอันนี้คือถอยออกมาแบบ นี่คือเสียงที่เราไม่ได้ใช้ไมค์นะครับก็จะประมาณนี้นะไม่ถอยไกลมากนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นไมค์ตัวนี้ เนาะ ไมค์สายเหมือนกันนะครับ อ้าวไปไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> ถอดออกมาแล้วอยู่นี่นะครับ วิธีใช้นะครับก็แค่เปิด กดค้างไว้นะครับ ไฟมันขึ้นกระพริบกระพริบแบบนี้แล้วนะครับเห็นปะ แสงแดดมันส่องเนาะ ถ้าเราเสียบเข้าไปเนี่ยไฟมันจะหยุดกระพริบนะครับมันจะนิ่งเลย อันนี้เสียบแล้วนะครับ นี่ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณดูนะไอ้ตัวเนี้ย กิ๊บหนีบตรงเนี้ยมัน เห็นปะกิ๊บหนีบตรงนี้มันเป็น2ชั้น มันจะแน่นหนามากเห็นไหม มันจะแน่นมากเลยนะครับแล้วถ้าเราหนีบไม่มีหล่น วิธีหนีบก็หนีบแบบนี้เลย หล่นยากนะ มันไม่เหมือนกิ๊บไอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะ กิ๊บตัวนั้นน่ะมันก็ รู้สึกว่าหนีบมันก็อยู่นะเราจริงๆเราไม่ได้สะบัดขนาดนั้นหรอกนะครับอันนี้คือตัดเสียงรบกวนได้ดีพอสมควรนะครับคุณ เช็คด้วยฟังด้วยตัวเองดีกว่าเช็คด้วยตัวคุณเองนะครับผมจะถอยให้ดูนะครับว่าระยะการรับสัญญาณของ ไมค์ตัวนี้น่ะ ไกลแค่ไหนนะครับนะ วินต้น TikTok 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 เอาวินต้น TikTok วินต้น TikTok วินต้น TikTok สุดแล้วอ่ะพอแล้ว วินต้น TikTok วินต้น TikTok วินต้น TikTok ถ้าคุณเนี่ย ถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะมันจะมีเสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งหรีดเสียงตุ๊กแกอะไร มันรบกวนอ่ะ มันตัดเสียงพวกนี้ออกเกือบหมดเลยนะครับมันจะได้ยินแต่เสียงคำพูดของคนนะอันนี้ถือว่าตัดสัญญาณรบกวนได้ดีมากนะครับนะ โอเคมาดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปเนี่ยก็คือ เป็นไมค์สายแบบนี้นะครับไมค์ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับ เดี๋ยวขอถอดก่อนแล้วกันถอดออกก่อน โอเคถอดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับกล้องใหญ่นะครับกล้องใหญ่สมาร์ทโฟน iPhone iOS และก็แท็บเล็ตนะครับนะเพราะเป็นสายแจ็คแบบนี้แต่ของผมนะมันต้องมีตัวแปลงนะครับ นี่เห็นปะ นี่มันจะมาแบบนี้นะครับสายยาว6 เมตรก็ประมาณนี้ นี่เลยนะครับเห็นไหม ทีนี้มาดูวิธีการใช้กันนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ เลื่อนอันนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นปะ เลื่อนลงด้านล่างก็คือเป็น camera ก็คือกล้องใหญ่นะครับถ้าเลื่อนด้านบนนะครับอันนี้จะใช้กับโทรศัพท์มือถือก็เลื่อนเป็นสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เอ๊ะ แท็บเล็ตมันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สมาร์ทโฟนผมว่ามันได้ถ้ามันมีสายแจ็คนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับเหมือนกันแล้วกันอ่ะใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ iOS แล้วก็ Android แล้วก็ กล้องใหญ่นะครับ2อัน3อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่อยาก นั่นพูดรับประกันเพราะว่าเดี๋ยวมันเราพูดไปแล้วมันใช้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมันจะ เสียคนพูดนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง อันนี้เลื่อนมาแล้วเนาะเป็นสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ อ่ะเสียงตัวนี้นะครับสายมันต่อตรงเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับผมว่ามันจะทำให้เสียงชัดมากนะครับเพราะอะไรเพราะมันต่อตรงเข้ากับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เสียงเนี่ยผมว่าจะคล้ายๆกับ ไอ้ตัวหลักพันเลยนะเสียงเนี่ยนะครับแต่ว่าการตัดสัญญาณรบกวนเนี่ยเสียงรบกวนเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันจะมีเสียงนกเสียงอะไรเข้าอยู่นะครับแต่ว่าเสียงนี่มันชัดเหมือนเสียงจริงๆเลยนะครับ นะผมจะให้ดูว่ามันไกลแค่ไหน6 เมตรเนี่ยนะครับ อ่ะ นี่คือการรับ สายยาว6 เมตรนะครับ แต่จริงๆแล้วนะเราไม่ได้คุยกันไกลขนาดนี้หรอกนะครับ จริงๆแล้วเราคุยกันประมาณนี้นะครับที่เราคุยกันถ่ายคลิปวิดีโอกันส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยืนคุยกันอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่คือจุดที่เราคุยกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ให้คุณตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับ3ไมค์ที่ผมคัดมาให้คุณแล้วนะครับแต่ คุณอยากดูไหมไอ้ที่ผมเลือกมาแล้วมันใช้ไม่โอเค อยากดูป่ะมีนะสองแบบเลยนะครับ ผมลงทุนมาแล้วก็ <laughs> ต้องส่งกลับไปอ่ะนะครับ ไม่โอเคแต่ว่าผมก็เอาเก็บไว้นะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง2อันนะครับตัวอย่างไว้ให้ดูว่า มันใช้ไม่โอเคนะครับ2อันนั้นอ่ะ ก็อย่าไปนะครับก็อย่าไป พลาดคุณอย่าไปพลาดแล้วกันนะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ รีบทำให้สำเร็จ ให้เร็วที่สุดนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าคนที่คุณรักเนี่ยรอคุณอยู่นะครับที่ผมออกมาทำเนี่ยผมเร่งมือมากเลยนะครับ เร่งผมศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ลงมือทำนะ เพราะว่าอะไร คุณยายผมอายุ70กว่าแล้วนะครับจะ80แล้วและผมรักคุณยายผมมากนะผมต้องรีบสร้างให้สำเร็จแล้วกลับไปหาท่านให้เร็วที่สุดนะครับผมวินต้น TikTok นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ